พยาบาลคุณธรรม ทำให้บุคลากรของโรงพยาบาลชุมแพ มีความมุ่งมั่นและเอาใจใส่ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด จากการทุ่มเทพระวรกายเพื่อพระสงฆ์นิกรอย่างหนัก โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ส่งผลให้ได้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระประชวร แม้กระนั้นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทหาได้พักพระวรกายไม่ ยังทรงงานหนักเพื่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์อย่างต่อเนื่อง แม้คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด เต็มกำลังจนสุดความสามารถ
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเชิญทุกท่าน ร่วมถวายอาลัยด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 9 นาที ขอเรียนเชิญครับ ต่อจากท่านรองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางกลุ่มการพยาบาลนะครับ เดินวนออกไปด้านหลังแล้วไปที่โต๊ะทางด้านซ้าย